สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวที่อาจทำให้ใครหลายๆคนดีใจ เมื่อฮยอนบินและซนเยจินได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมของทั้งคู่ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ฮยอนบินได้โพสต์จดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ผ่านทางอินสตาแกรมของทางต้นสังกัดถึงข่าวดีว่า สวัสดีครับ ผมฮยอนบิน พวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง ผมกำลังนั่งเขียนจดหมายเพื่อแจ้งข่าวให้กับแฟนๆที่ใจดี และคอยมอบความรัก ความห่วงใยอันดีให้กับผมมาตลอด ทราบถึงการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตของผม ทุกคนน่าจะเดากันออกใช่ไหมครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะแต่งงาน และก้าวเข้าสู่สเต็ปที่2ของชีวิตอย่างระมัดระวังผมได้สัญญากับเธอว่าจะทำให้เธอมีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไป และจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเธอ ผมกำลังแสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงส่วนที่แยกออกมาของลีจองฮยอกและเซริที่ได้ทำงานร่วมกัน ผมคิดว่าพวกคุณจะยินดีและคอยเชียร์ก้าวแรกของพวกเรา ด้วยความอบอุ่นและส่งสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมาจากที่ไกลๆหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุข จนกว่าจะถึงวันที่เราจะได้พบกันนะครับ ต่อมาซนเยจินได้โพสต์บนอินสตาแกรมของเธอถึงข่าวดีว่า ฉันคิดมาอย่างยาวนานและหนักมาก เกี่ยวกับการจะแชร์เรื่องราวนี้ยังไง เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งเลย ฉันได้พบผู้ชายคนหนึ่งที่ฉันต้องการจะใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดด้วย ใช่ค่ะคือเขา เด็กชายและเด็กหญิงทั้งสองพบกัน รู้จักกัน ท่ามกลางผู้คนมากมาย สัญญาว่าจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน ฉันไม่สามารถจินตนาการมันออกเลย มันเกิดขึ้นแล้วโดยธรรมชาติ แต่นี่ไม่ถือว่าเป็นพรหมลิขิตหรอ เพียงแค่ได้อยู่กับเขา ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ได้โปรดช่วยอวยพรและฉลองให้กับการเริ่มต้นอนาคตของพวกเราด้วยค่ะ และถึงแฟนๆที่ฉันรักที่สุด ฉันได้รับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขมาตลอด จนฉันคิดว่าไม่มีทางที่จะตอบแทนกลับไปได้หมดเลย แต่ได้โปรดรับรู้ไว้นะคะ ว่าฉันรู้สึกซาบซึ้ง และขอขอบคุณอย่างมาก จนไม่สามารถบรรยายออกมาได้ และหวังอย่างยิ่งว่าพวกคุณทุกคนจะมีแต่ความสุข ทางช่องก็ขอแสดงความยินดีกับข่าวอันเป็นมงคลที่จะเกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ และฝากแฟนๆของฮยอนบิน ซนเยจิน ติดตามกำหนดการแต่งงานที่จะมีขึ้นต่อไปด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ